บ้านพี่บิ๊ก บ้านเราอุดมสมบูรณ์บวกลบหารคูณไม่แพ้บ้านใคร ของกินเยอะหลักที่หลักสไตล์รสชาติสะใจจะทำให้กินบ้านพี่ สวัสดีครับคุณผู้ชม บรรยากาศยามเช้าอันเงียบสงบแบบนี้ บ้านพี่บิ๊กรูมยังอยู่ที่เชียงใหม่พามาไหว้พระครับ อ้าวแล้วเสียงที่เสียงจอแจอะไรจอกแจกันเนี่ยโอ้โห แม่นี่แม่ค้านี่ว่านกกระจอกกันนะครับเนี่ยโอ้โหแย่งกันขายพวงมาลัยกันใหญ่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
เนี่ยวันนี้เรามากราบนักบุญแห่งล้านนาไทยครับ
นี่
ครูบาศรีวิชัยครับ
นี่ก็เป็นอนุสาวรีย์ของครูบาศรีวิชัยนะครับนักบุญแห่งล้านนาไทย และยังเป็นผู้ก่อสร้างทางขึ้นดอยสุเทพด้วยศรัทธาของชาวพุทธล่ะครับไม่ว่าจะเป็นชาวเชียงใหม่ล้านนาหรือว่านักท่องเที่ยวผ่านมาถิ่นนี้อย่าลืมแวะมาสักการะบูชานะครับ ผู้คนมากหน้าหลายตาครับต่างตั้งจิตอธิษฐานรำลึกบุญคุณของครูบาศรีวิชัยเพื่อเป็นพุทธบูชาล่ะครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบของอนุสาวรีย์ที่ประดิษฐานครับ
พระธาตุประจำปีเกิด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุวรรณเจติยังหาริภุญชัยสา
อยู่บริเวณเขาเรียกว่าตีนดอยสุเทพนะครับ
ใช่ครับทางขึ้นพอดีเลย
ทาง ใช่พระธาตุดอยสุเทพก็อาจจะสูงหน่อยอยู่ข้างบนนะแต่ว่าของเรานี่ก็ตีนดอยมาไม่ยากนะใกล้ๆสวนสัตว์นี่ด้วย
เพื่อเป็นการรำลึกด้วยนะว่าท่านเป็นคนสร้างทางขึ้นไปถึงดอยสุเทืพอะไรเงี้ย
อ ม เอาพี่ต้น
ครับ
โอ้โห
ผมไปดูข้อมูลมา
วันนี้ อ่ะ
เขาบอกว่า
ยังไง
มีพระธาตุประจำปีเกิดนะครับที่นี่มีข้อมูลบอกด้วยนะ
อ๋อ ข้างหลัง
อ่าข้างหลัง
ข้างหลังว่ามีใครเป็นคนปีไหนธาตุอะไรต้องไป
ที่ไหนบูชา
บูชาที่ไหน
อ่า
พระธาตุที่ใด
เมื่อกี้ผมไปดูมามันจะมีก็ดินน้ำลมไฟนะ
อ่า
ของเราเป็นเหล็ก ธาตุละกะละกาอ่า
เหล็กทอง
ทอง
เหล็กทองเลยแต่เมื่อกี้เหม็นมีถ้าใครเป็นธาตุไฟก็ลำบากหน่อยเพราะว่า
นะฮะ
ต้องเป็นพุทธคยาอินเดียนะครับแล้วก็ชเวชเวดากองที่พม่านะครับ
อ๋อชเวดากองท่านเอ้าไอ้หนูวันนี้เดี๋ยวมีเพื่อนมาด้วยครับวันนี้วันนี้มันว่างมากกับเราพุกนิ่ม
แต่ว่า
กระทะทองแดง
พอไหว้พระอิ่มบุญกันเต็มที่ใกล้ๆนั้นก็ยังมีสถานที่อิ่มตาอยู่ครับ พี่แจ๊คชี้ไปแล้วตรงไหนเนี่ย อ๋อน้ำตกห้วยแก้วอยู่ใกล้ๆแล้วครับเดินมาประมาณสองร้อยเมตรครับเป็นน้ำตกเก่าแก่ที่ถูกลืมเลือนเอาเชิญชมบรรยากาศครับ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวโอสคูลที่ใช้ตั้งแต่ปีสองสี่ห้าเจ็ดครับพี่โยสมัยรถไฟกรุงเทพเชียงใหม่เพิ่งมาเพิ่งมีนะวัยรุ่น ก็จะมาเที่ยวกัน ก็จะมีเอาข้าวเหนียวหมูปิ้งไส้อั่วน้ำพริกหนุ่มมากินกัน
เอาข้าวเหนียวหมูปิ้งไส้อั่วน้ำพริกหนุ่มมากินกันเลยล่ะครับพี่ต้นครับ เที่ยวน้ำตกเสร็จแล้วนะครับวันนี้พวกเราบ้านพี่บิ๊กรูมีนัดครับเจอแขกรับเชิญสาวสวยชาวเชียงใหม่แท้ๆนะครับที่ร้านกาแฟดอยตุงครับเอ๊ะพวกเราก็ไม่ค่อยรู้ทางแวะจอดเครื่องบินถามทางนางฟ้าหน่อยดีกว่าครับ ใครเนี่ย อุ้ย งามแต่รอ อุ้ยบอกทางเอี้ย แต่กา
โอเค
โอ้
โอเคขอบคุณมากครับ
ช่วยไปเป็นไกด์ให้หน่อยก็จะขอบคุณนะครับ
งามขนาด
ครับ
ใจงามแต่ไปแห่
จะไม่จ้องฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้น
ถึงแล้วครับร้านกาแฟดอยตุงที่น้องคนสวยบอกทางพวกเรามา ป้ากันแหมล่ะครับแขกรับเชิญสาวสวยสุดพิเศษของเราในวันนี้
ไปทำอาหารครับที่ห้วยตึงเข้าครับ ก็เสร็จ
ให้เหรอคะ
อ่าครับแล้วก็
กุ๊กนิ่ม ว้าวค่ะ
ที่ว่างไปชิมได้นะ
งั้นเดี๋ยวตามไปเลยค่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อยไอ้ใหญ่จะได้อะไรเนี่ย
พี่ไก่ก็ยังใจดีขันอาสาพากุ๊กนิ่มไปทัวร์ตลาดแม่เฮียกันแล้วครับ
เราไปเอากระบอกไม้ไผ่ ดีไหมคะ
นี่ไปดีพามาที่ตลาดสดแม่เหียครับเดี๋ยวตามพี่ไก่กันไปครับ
ก็เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนแล้วกันนะครับ
เนี่ยมาซื้อไส้อั่วครับ
ไส้อั่วเกามะขามค่ะ
ถึงแล้วครับตลาดแม่เฮียเอาลองชิมไส้อั่วกันก่อนโอ้โหเต็มไปด้วยเครื่องเทศสมุนไพรแล้วครับอันนี้เจ้าอร่อยเลย ยังไม่พอครับเอามากล้วยทอดพิจิตรอีกโอ้โหของดีเมืองพิจิตรแต่ขายอยู่ที่เชียงใหม่เจ้า
โหระพา
ผักก็สดเหลือเกินนะครับที่ตลาดแม่เฮีย
ไปดูช่อนกันครับ
อ่าพี่โยก็พาไปดูปลาช่อนแล้วครับปลาช่อนสดๆครับที่นี่
เจอพี่เท้งเพื่อนพี่ไว้
ร้านอาหารตาย ลองชิมเลย โอ้ร้านอาหารกาเจงไม่ครับ
เอาละเอาเลย ของเอ
ของแท้ของแท้ ครับว่าเก่งเลย เอ่อทำทำอะไร
ปลาช่อนยัดไส้ไส้อั่ว
ไส้อั่ว
จะไปทำกันที่ไหนอ่ะ
ไปทำห้วยตึงข้าว
เหรอห้วยตึงข้าว
ใช่ครับ
ซื้อให้ครบนะเธอ
ว่าแล้วก็ล่ำลาพ่อค้าแม่ค้าพี่ไก่ก็พาไปหาเพื่อนอีกคนแล้วครับเพื่อที่จะมาเอากระบอกไม้ไผ่ครับ เอ๊ะจะไปทำอาหารหรือไปทำอะไรไม่ดีไม่ลายกันครับกระบอกไม้ไผ่ ได้ของครบเสร็จสับก็เตรียมตัวไปทำอาหารในช่วงหน้านะครับ
คุณกำลังชม Food Planet ครบเครื่องเรื่องอาหาร
ไอ้ทุยวิ่งลุยท้องนา ฉันคนบ้านป่าหน้าตาเหมือนโจร
หน้าตาเหมือนโจร
แต่งตัวก็เชยนักหนาดูหน้าดูตาเธอก็ไม่โกรธต่อให้ตะโกนเธอก็ไม่มา
เธอคงไม่มา
เธอขี่รถเก๋งร้องเพลงฝรั่ง
เสร็จแล้วร้องเพลงฝรั่ง
ฉันจนเดินนั่งไอ้หนังขายยา
ขายยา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  ขาย ยา ขายยา ขายยา
อ้าวแล้วเพื่อนไปไหนทุกคนนึงแล้ว
ขายยา
เพื่อนไปไหนเนี่ย
ขายยา
เพื่อนไปไหน
ขายยา ขายยา
เอาแล้วพี่นี่มายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย
มาซื้อยา
หากองรัวกันเลยทีเดียวละครับเอา เอาติดยากันใหญ่เอาเอาไม่มีแล้วครับ เอาอยู่ที่หัวตึงเท่ากันเปิดครัวกันแล้วครับพี่กลุ่ม
หยุดนะ ไม่หยุดงั้นยิง
ไม่หยุดเฮ้ยยิงยิงอะไร โอ้โห
อ๋อตอนนี้มากันแล้วบิ๊กรูม ก็มาเปิดครัวกันที่นี่เลยนู่นนู่นนู่นข้างหลังนู่นเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมท้องนาไหม
นั่นเขาเรียกท้องครับ
อะไรนะ
ท้อง
ท้องนี่ถ้าไม่ท้องมันจะมีลูกได้ไง
อ๋อ
อันนี้กุ๊กนิ่มกระทะทองแดงนะครับก็มากับเรา ที่เชียงใหม่นะตอนนี้กันอยู่กันที่ห้วยตึงเท่า
จังหวัด
เชียงใหม่ แล้วก็มีนาข้าวสวยงามเพราะฉะนั้นก็ทำอาหารแบบว่ากันกลางนาดีกว่านะกลางนาทำอะไรกินดีนิ่ม
ก็นาก็ต้องปลาช่อนไง
ปลาช่อน ปลาจ้อน
ปลาจ้อนปลาจ้อน
ทำไมต้องกลางนา
ก็ปลาช่อนส่วนใหญ่ก็เป็นปลานา
เมนูวันนี้ก็คือ
ปลาช่อนกระบอกไม้ไผ่ครับ อ๋ออ๋ออ๋อหงายตกห้วย
อ้าวเครื่องปรุงมีอะไรไม่เห็นบอกสักอย่าง
มีกะทิครับ
ครับ
ครับ
น้ำปลา
อ่า
พริกแกง
จ้า
พริกขี้หนูสวน
ครับ
ไข่ไก่ครับแล้วก็ใบมะกรูด โหระพา
อันนี้กะทิก็เป็นกะทิสดครับ
อืมกะทิสด
สดมากไหม
สดสดสดเลยอ่ะ
เจ้าของคนใต้นั่น
เจ้าของคนใต้ต้องสดอยู่แล้วเนี่ยถ้างั้นเนี่ย อันอันนี้ปลา
ปลาซ่อนครับ
ปลาซ่อนนะครับ
ที่มันซ่อนเพราะมันตัวเล็กมองไม่เห็นแน่แน่ๆแล้ว
อ่าเดี๋ยวมันซ่อนไว้ในกระบอกไงปลาซ่อน
ขั้นตอนแรกครับซอยใบมะกรูดครับผม
ซอยใบมะกรูดใบมะกรูดที่ทำห่อหมกนี่จะซอยถี่ไหมฮะ
ถี่ครับ
ซอยเลยแหละ
ขี้หนูสวน
กุ๊กนิ่มก็เริ่มซอยใบมะกรูดซอยพริกอย่างคล่องแคล่วครับเหมือนเดิมนะครับ
ว่องไว
โอ
วันนี้ผ้มได้เห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
ตอกไข่ลงไปแล้ว
ไข่ไก่เนี่ยฮะ
ไม่ใช่ผมเคยเคยเห็นแต่หนูนา
อันนี้
หมานา
มานา พี่โฮ
แล้วแล้วนี่ไม่ใช่หมานา
เขาเรียกอะไรครับ
หมานา
หมา
มาหน้าครับ
เอา หนักเข้าไปใหญ่ละครับ
มาหน้ามาหน้า
โอ้โหแค่นี้ทำไมคุยผมมีนี่ยังไม่คุยเลย
ไอ้ตากล้องเลยเขียวมาเลยวันนี้มึงจะเขียวไปไหนเนี่ย
อันนี้เข้ากับนาครับ
เขียวกันดา
อ่าแกงครับ
ใส่ไข่ลงไปอะ แล้วก็พริกแกง
ไข่ไปสองฟอง พริกแกงนี่ใช้เยอะไหม
ก็เอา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 พอประมาณฮะ
คือพริกแกงจริงๆแล้วก็เผ็ดอยู่แล้วใช่ไหม
เผ็ดเผ็ดอยู่แล้วเผ็ดอยู่แล้ว
อ๋อ
เพิ่มเพิ่มพริกเข้าไปหน่อย
แล้วก็เพิ่มพริกเข้าไปคลุกคลุกคลุก คลุกคลักคลุกคลักลงไป โอ้โหดูตีโอ้โหผิวผิวผิว
โหนี่ก่อไฟกันอย่างนี้เลยเนี่ย
โอ้โหนี่มีคนญี่ปุ่นมาก่อไฟให้ด้วยครับ
อันนี้ไม่ได้ก่อไฟครับเขาเรียกว่า ทำเตาอบพี่นี่เป็นเตาอบเรา
ใส่กะทิหัวกะทิร่วมลงไป
นี่กะทินี่มาจากไหนครับ
กะทิมาจากร้านอาหารปักใต้ที่เชียงใหม่ครับอยู่ในตลาดแม่เอียครับ
อาหารภาคใต้ที่
ไม่เอียเลย
แม่เอียครับ ที่เขาอยู่หลังตลาดนั่น
อยู่หลังตลาด
ครับ
คนเหนือ
คนนคร
นคร
นครศรีธรรมราช
นครปฐมไหม
ใช่อ่ะสิชี้
โอ้
มีกันนะ
ลูกพี่เท่ง
เอามีการเพิ่มไข่เกิดขึ้นครับ
เอาทำไมต้องเพิ่มไข่ยังไง
ก็มันดูว่าไม่ค่อยเหนียวครับเพิ่มไข่หน่อย
เพิ่มไหม
ดูแล้วไม่ค่อยเหนียว ไม่ค่อยเข้มข้น
อ้าวพี่ต้นไปพอใจเลยครับนะเพิ่มไข่แค่ใบเดียว
เอาปลาใส่กระบอกเลย
โอเค
เริ่มต้นด้วยโหระพา
เอาใบโหระพารองก่อนแล้วครับ
เนี่ยนี่แทงเข้าไป
กระบอกไม้ไผ่นี่ไม่เอ่อไม่สกปรกนะครับ
ไม่ต้อง
ยัดลงไป
ครับผมเยอะ
เพื่อเพื่อจริงๆแล้วใบโหระพาเป็นการดับคาวของปลาด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ปลานี่คือเราทำไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ
กระบอกไม้ไผ่นี่เขาไม่มีนี่
ไม่ไม่มีครับไม่มีแง่ง
เราตัดออกครับ
ไม่มีแง่ง
ไม่ใช่อำเภอฮะจะได้มีกิ่ง
ตัดออกตัดออกตัดออกตามันยังไม่ขึ้นอ่ะ
อ๋อ
แล้วปลายังไง
ต่อเลยครับ
ยัดเลยครับ
เอาหัวเข้าเหรอ
ครับเอ้า
อุ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ยค่อยค่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทีนี้
โอ้ยัดเบาๆครับ
เจ็บป่ะครับดึงออกก่อนก็ได้ฮะ
โอ๊ย
โอ้ยพวกนี้อย่าดึงออกเลยครับ
มันครูดมันครูดมันครูดโอ้ กลัวเลยรีบใส่เหอะเดี๋ยวเมนูอื่นจะไม่เสร็จ
กรอกน้ำจิ้มที่ทำไว้ตะกี้ลงไป
อ๋อเนี่ยครับ
แน่นไหม
ใส่น้ำที่เราทำลงไปเมื่อกี้ครับ
แน่น ของมันใหม่ครับ
โอ้โหตอนแรกเอาปลาเอาปลายัดใส่กระบอกฟิตฟิตยังไม่พอนะครับเพิ่มน้ำหล่อลื่นเข้าไปอีก เชิบเชิบ
แล้วถ้าน้ำเปิดกระบอกทำไงครับ
ก็ นิ้วปาดฮะ
นี่ทำอาหารกันหรือทำอะไรครับเนี่ยนิ้วปากกันทีเดียว
เอานิ้วป้ายเลยเหรอ
เจ้าเนี่ยเห็นไหมล่ะ
แจ็คมาแมวอะไรนี่
โอเค ใส่ติดกระบอกด้วย
ปากกระบอก
มาปิดปากกระบอก
ด้วยใบตองนะครับ
เนี่ยครับ
ฟุตบอลถือนะครับ
เอาได้
นี่ด้วยนะ
กุกนิ่มก็เริ่มทำเขาเรียกว่าจุกแล้วครับ
วันนี้มีน้องเสือสาวของเรามาด้วยนะครับ
ไอ้นี่มันเป็นกำนันนี่หว่า
กำนันกำนัน
กำนัน
ต้องถ่ายครึ่งตัว
กำนัน
เอ๊แขกรับเชิญเยอะแยะไปหมดเลยเดินได้ไปหมดแล้วครับงานนี้
โอ้โห ใหญ่ไปป่ะ
โอ้โหยัดไม่ลง
ก็คุณทำอะไรไม่
ยัดไม่ลงเอาเอาน้ำลายแตะๆหน่อยสิ
โอ้น้ำลายไม่ได้ไม่ถูกสุขลักษณะครับ
น้ำลายไม่ถูกครับ นอนน้ำข้างๆเลยครับชิมนะครับ
โอ้ยก็มี รสชาติไงวะ
ชิม อร่อย
โอ้
อืม
แม่งเผ็ดพี่
โอ้โหเผ็ดเหมือนมาชิมเองเลยครับพี่โยเขายังไม่พูดสักคำ ล้างลิ้นกันเลยทีเดียว
โอ้ไม่เผ็ด
เหมือนต้มยำ
น้ำจะอร่อยไหมเนี่ย
เผ็ดดีพี่
ถามอย่างตอบอย่างแล้วครับ อากุ๊กนิ่ม
ซอสสิครับไฟครับ
เอาไหนบอกลุยไฟได้
ปิ่งกระบอกไม้ไผ่แล้วครับ
เอ๊
โอ
โห้บรรยากาศมันน่ามานะ
แล้วเราเอาไฟสุมเลยไหม
ไฟสุมเดิมไหมนะครับพี่ต้นครับ
สักครึ่งชั่วโมงก็ได้กินแล้วครับ ข้างในข้างในน่าจะ โหน่าดูเลยเดือด
เครื่องในน่าจะน่าดูเลยใช่ไหมฮะ
น้ำกระฉูดเลยอะ
ฝนเริ่มตั้งเขาแล้วครับคุณผู้ชมครับ
โอเคเนี่ยใกล้สุกแล้วเดี๋ยวเรา เย็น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 ในพฤหัสอย่างนี้นะครับวันนี้ใกล้สุกแล้วก็เดี๋ยวเราร้องเพลงให้กระบอกไม้ไผ่ฟังกันหน่อยดีกว่า
โม
ร้องเพลงให้บอกไม้ไผ่ฟังเลยครับ
ขอตะกี้เลย
เอาเอาเอาฟังสักเพลงครับ
ของกินบ้านค่อยดันไป
อ๋ออ๋อ
โอ้ย
โอ้ได้นะครับนี่เมนู
ปลาช่อนกระบอกครับ
ปลาช่อนก็บอกว่ารัก
รักใคร
รักอะ
ปลาช่อนก็บอกว่ารักครับได้แล้วครับโอ้โหลองชิมกันแล้วฮะ โอ้ยขณะที่ถ่ายทำกันอยู่นี่ก็ฝนตั้งเขาลมเริ่มมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ เริ่มพัดพาพายุมามืดคลึ้มมืดคลึ้มคลึ้มมืดดำมืดมาแล้วครับ เอากินไปเล่นไปสนุกสนานครับที่ห้วยตึงเท่าบรรยากาศบ้านเราประเทศไทยครับ
เริ่มจะไล่แล้วนะครับ พวกเราก็คงชิมให้ดูได้แค่นี้นะครับเราคง อันนี้เป็นเส้นการเต้นฉากขึ้นมานะครับฝนก็ฝนปลอมนะครับ พวกเรา
ทุลักทุเลช่วงนี้แหละครับช่วงหน้าอิ่มอกอิ่มใจครับ
พอได้แล้วไอ้พวกบ้า ไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในช่วงหน้าครับไปแล้ว
เช็คทำวิ่งเช็คทำวิ่งเช็คทำวิ่งเฉยๆ
คุณกำลังชม Food Planet ครบเครื่องเรื่องอาหาร สนับสนุนโดยธอส.คุ้มเกินคุ้มเงินฝากซุปเปอร์ออมทรัพย์พิเศษถอนได้ให้ดอกเบี้ยสูง
ครับผมวันนี้อิ่มอกอิ่มใจนะครับก็ พี่โยรู้จักกับ สาวสวยท่านหนึ่งของเชียงใหม่นะครับก็รู้สึกว่าไม่ธรรมดาเลยคือพี่ไก่นะครับเดี๋ยวพามาเจอกับพี่ไก่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
แล้วตอนนี้พี่ไก่ทำอะไรอยู่บ้างครับ
ก็เป็นนักข่าวด้วยผู้สื่อข่าวนะคะ
อืม
แล้วก็ทำกิจการส่วนตัวนิดหน่อย ทำเสื้อผ้าน้องหมาขายด้วยค่ะ
อ๋อ
แล้วพี่ไก่อยู่ที่เชียงใหม่มากี่ปีแล้วครับเนี่ย
มีเสื้อผ้าด้วย
ตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
แล้วก็บ้านอยู่เชียงใหม่
ใช่ค่ะ
เรียนที่นี่
เรียนที่นี่
อืม
และใช้ชีวิตทำงานที่นี่ด้วย
ก็ถ้า ก็ถูกต้องเลยนะถ้าเกิดเราจะถามใครที่เป็นคนพื้นที่จริงๆก็น่าจะ
เป็น เป็นสาวล้านนาแท้ๆเลยนะ
สาวล้านนาแท้
ใช่ค่ะ
ครับแล้วรักที่นี่มากแค่ไหนครับพี่
ก็ ไม่ได้เคยไปที่อื่นนะคะ
อ่า
ก็รักที่นี่ไม่ถึงไม่ไปที่อื่น
อื แล้วก็รู้สึกว่าเชียงใหม่มันมีเสน่ห์อะไรครับพี่
กินอยู่สบายดีกว่าไหมคะ
อืม
ไม่ต้องไป แย่งใครมากมาย
อืม
จากบ้านเดินทางไปไหนก็แป๊บเดียวก็ถึง
อืมมีความสบายใจ
อย่างเงี้ยค่ะ ใช่
แล้วเชียงใหม่มันมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับผมอยากให้
ก็คนก็เยอะขึ้น
อืม
คนนอกพื้นที่ก็เข้ามาเยอะขึ้นด้วย
มาลงทุนมาทำธุรกิจนะ
มาลง ใช่ค่ะ
คือเหมือนกับธุรกิจมาจริงแต่ว่าคนเชียงใหม่จริงๆก็ต้องแบบเป็นอาจจะเป็นพนักงานหรือว่าลูกจ้างหรืออาจจะเป็นผู้บริหารแหละแต่ว่าไม่ใช่เจ้าของ
เหมือนลูกจ้าง เออ
ในส่วนหนึ่งก็ดีนะคะ ทำให้เอ่อคนในพื้นที่ได้มีงานทำ
อ่า
เพราะบางทีคนในพื้นที่ก็ไม่มีกำลังที่จะเป็นเจ้าของกิจการได้
อื
ใช่ไหมคะ
มครับ
ก็ มีคนอื่นมาลงทุนหรือมาอย่างนี้เราก็โอเคนะคะ
ก็ดีอย่าง
ก็ดีใช่ค่ะก็ทำความเจริญที่มาอาจจะเจริญในด้านวัตถุ ธรรมชาติก็ลดลงไปก็ต้องแลกกัน
มันก็ มันก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องยอมรับนะครับเพราะครับแล้วก็ได้ข่าวว่ากำลังจะเปลี่ยนเป็นอ่าไม่ใช่
มหานคร
อ่ามหานครเชียงใหม่เหรอ
เชียงใหม่มหานคร
เป็นยังไงครับพี่ครับช่วย
อืม
อยากรู้เรื่องนี้มาก
มหานครเชียงใหม่ก็คือ จะมี การพัฒนาทุกๆด้านเกิดขึ้นเนาะ
อืม
อืม
จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย รอบๆเมืองเชียงใหม่จะมีการก่อสร้างเยอะขึ้นมาก
โอ้ใช่ครับ
ทั้งคอนโดมิเนียมทั้งทุกสิ่งอย่างทั้งห้างใหญ่โต ก็จะมาเยอะแยะค่ะ
อืม
แต่พี่ก็ต้องปรับปรับเปลี่ยนตามแบบจากพี่เคยอยู่แบบเออเชียงใหม่แบบดั้งเดิมอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้
สบายสบาย อาจจะต้องเร่งรีบมากขึ้นนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าก็เป็นความเป็นมหานครก็คือเป็นธุรกิจอะที่แบบมีการ
อืม
ใช่
แข่งขันสูงแล้วก็
ใช่
ใช่ค่ะ
อาจจะทำให้วัฒนธรรมบางอย่างที่นี่เปลี่ยนไปนิดหน่อยนะเพราะมันจะอยู่ใน โซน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 
ค่ะ แต่มันก็จะเปลี่ยนกับคนรุ่นใหม่
อื
อ๋
ใช่ไหมคะ
มครับ
อใช่นะ
หนุ่มสาวรุ่นใหม่ก็จะยอมรับตรงนี้ได้
อืม
อืม
แลกมากับเลเวลสิงเหมือนกับเนี่ยขนาดที่เขานัดเราเจอยังนัดที่ร้านดอยตุงเลยนะ
อ้าว
ที่ดอยตุงนี่ก็แลกมาเหมือนกันนะเพราะว่าจริงๆแล้วก่อนจะเป็นกาแฟเนี่ยเขาทำฝิ่นมาก่อน
ใช่ค่ะ
ดอยตุงใช่ไหมฮะ
เป็นยาเสพติดเป็นแหล่งสามเหลี่ยมทองคำคือประเทศเราถูกถูก ถูกมองว่าเป็น
อันนี้เป็นฝิ่นมาก่อนเหรอครับเนี่ย
ไม่หมายถึงเกษตรกรครับเกษตรกรคือเขาไม่รู้ไงเขาก็เลยปลูกฝิ่น
ไม่ใช่เมื่อก่อนก็ ใช่ อืม
แล้วพอสมเด็จย่าสมเด็จพระศรีนครินทรา
อ๋อพระศรีนครินทราพระบรมราชชนนี
ครับผมเข้าไป เข้าไปปลูก ให้เขารู้จักกาแฟ
อืม
เขาก็เลยปลูกกาแฟปลูกแมคคาเดเมียปลูกพืชในโครงการก็คือดอยตุงนี่จะมี
อ๋อ เนื่องด้วย
product หลายอย่างมากเลยนะถ้าผมเห็นจะมีทั้ง
ค่ะ
กาแฟถั่ว
เป็นของดอยคำอะค่ะ
อืม
ของดอยคำแต่ดอยตุงนี่คือเป็นแบรนด์ของกาแฟที่อยู่ในดอยคำอีกที
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นของสมเด็จย่าเป็นโครงการพระราชดำริของสมเด็จย่าท่าน
อืม อืม ก็ปรับเปลี่ยนผืนดินที่เป็น ยาเสพติดนะ
ให้กลายเป็นแบบนี้นะ
ให้กลายเป็นเนี้ยแม้ว่าพระองค์ท่านจะไม่ได้อยู่กับเรานะครับจะเสด็จสู่สวรรคาลัยไปแล้วแต่ว่า
สิ่งที่พระองค์ท่านทำไว้นะ
ทรงดำริขึ้นไว้นะครับทรงสร้างไว้ก็ ประชาชนไม่ว่าชาวป่าชาวดอยชาวเขาเนาะขึ้นไปสูงแค่ไหนก็ยัง มีอาชีพกันได้นะครับ
เนี่ยผมมามาเชียงใหม่ค่อนข้างบ่อยแล้วแล้วผมก็กินอาหารภาคเหนือ หลายอย่างแล้ว
อืม
แล้วก็แต่จริงๆแล้วรายการบิ๊กรูมเนี่ยมีอาหารทั่วประเทศแหละ
ค่ะ
ผมก็เลยอยากจะทราบว่าถ้าเกิด จะให้พี่ไก่เป็นอาหารสักชนิดหนึ่งครับ
อ่า
พี่ไก่จะเป็นเมนูอะไรดี
คิดว่าตัวเองเป็นเมนูอะไรครับ
ที่เข้ากับพี่
ก็ต้องเป็นอาหารเมืองเมืองเนาะ
อื
อ่า
มเพราะว่าอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะที่ชอบก็คือเป็นข้าวซอย
อ๋อ
ค่ะ
ทำไมอะครับพี่
ข้าวซอย มันก็จะได้รสชาติที่เรากลมกล่อมอร่อย
อืม
ข้าวซอยอร่อยอร่อย เอ่อ ในเชียงใหม่ ไม่ได้มีเยอะนะคะ
อืม
ไม่ใช่ทุกร้านต้องทำอร่อยนะคะ
อื
อืมนี่คือสิ่งที่เราไม่รู้นี่เราออกมาจากปากของคนพื้นที่เองครับ
ม คือแบบว่าคุณต้องลองอ่ะ
ใช
ใช่
่
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าเป็นอาหารที่รู้สึกว่าใครมาแล้วอุ้ยไส้อั่วข้าวซอย
มันข้าวซอยเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ดาดดื่นไม่ใช่นะครับเป็นข้าวซอยของแท้
อ่า
สูตรแท้ของเชียงใหม่เป็นผู้หญิงเชียงใหม่แท้ๆที่เกิดที่นี่โตที่นี่แล้วก็รักที่นี่จริงๆไม่ใช่คนจากที่อื่นที่จะมาอยู่ที่เชียงใหม่เพื่อตักตวงเอาอะไรนะครับนี่คือความรักบ้านเกิดจริงๆนะครับ น่ารักมากเลยครับผู้หญิงคนนี้
จริงมีเรื่องราวเยอะนะครับผมพี่ไก่
เยอะมากนะพี่
ครับ
อย่างเงี้
ไก่นี่คือ
อ่
ยคือแบบ
คืออีกบทบาทหนึ่งของพี่ไก่เนี่ยพี่ไก่บอกผมตั้งแต่แรกว่าพี่ไก่ไม่ถนัดอยู่หน้ากล้องเพราะเขาเป็นคนคนหลังเลนส์เป็นคนหลังกล้องแล้วก็เป็นสื่อมวลชนมาตลอดชีวิตก็ผมว่าทำประโยชน์ให้กับพื้นที่ของพี่ไม่
า อ่า ครับ
มากมากจนเราไม่รู้จะพูดยังไงว่าพี่ไก่เป็นกระบอกเสียงในการอ่าใช่
ใช่ครับ ผู้อยู่เบื้องหลังด้วย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนออะไรต่างๆแต่วันนี้เราขอยืมตัวพี่ไก่มาอยู่
เบื้องหน้าบ้าง
หน้ากล้องให้ทุกคนได้เห็นว่าคนเชียงใหม่ที่ เป็น original จริงๆแล้วก็เป็นสื่อมวลชนเรียนที่นี่เกิดที่นี่ทำงานที่นี่เขามองที่นี่แบบไหน
อืม ครับ
ก็วันนี้ขอบคุณพี่ไก่ด้วยแล้วกันนะครับที่
ครับ ขอบขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
เป็นแขกรับเชิญให้เราด้วยขอบคุณมาก
สาวสวย ข้าวซอยแสนอร่อยพันธุ์แท้จากเชียงใหม่นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อาจจะมีร้านเยอะนะครับแต่ว่าข้าวซอยอร่อยๆไม่ได้อร่อยทุกร้านนะครับอยากรู้ว่าร้านไหนอร่อย
นี่แหละครับพี่ไก่
ไม่หลังไม่เถอะ
หลังไหนหลังไมค์ดีกว่าหลังไมค์ดีกว่า
ผู้หญิงไทยหัวใจข้าวซอยล้านนาที่มีหัวใจสำนึกรักบ้านเกิด เป็นตัวอย่างที่ดีแก่เยาวชนรุ่นใหม่ว่าอย่าลืมแผ่นดินที่เราเกิด และปรับตัวรับความเปลี่ยนแปลงให้ได้นะครับ คราวหน้าบ้านพี่บิ๊กรูมพาไปซ่าที่เชียงใหม่อยู่นะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณสาวเชียงใหม่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ลากันไปแล้วนะครับบ้านพี่บิ๊ก
เรื่องราวดีๆมีได้ทุกวันเพียงแต่เรานั้นจะเห็นมันไหมเรื่องราวร้ายๆปล่อยมันผ่านไปอย่าเก็บมันไว้เริ่มต้นอีกครั้งจะร้ายจะดีกับบ้านเมืองเราก้มกราบแทบเท้าบรรพบุรุษ ไม่เคยแบ่งมุสลิมคริสต์พุทธไม่เคยแบ่งสีรวมเป็นหนึ่งมอ Monster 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 โชคดีแค่ไหนที่เกิดเป็นไทยไม่มีที่ไหนมันแผ่น